สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเกมพรีเมียร์ลีกคู่หนึ่งที่ต้องบอกว่า แตกต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ
ครับผมสุดขั้วจริง ๆ
คือเป็นการเจอกันของจ่าฝูงอาร์เซนอลที่กำลังลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวเลย
กับทีมอันดับสุดท้ายของตารางอย่างวูฟส์ที่แบบหลังพิงฝาสุดๆแล้ว
ใช่ค่ะ คือถ้ามองแค่อันดับในตารางเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่าผลมันก็น่าจะเดาได้ไม่ยาก
แต่ก็นั่นแหละครับ ฟุตบอลมันไม่เคยง่ายขนาดนั้น
นั่นน่ะสิคะ วันนี้เราเลยจะมาดูกันจากข้อมูลที่เรามีว่ามันมีปัจจัยอะไรซ่อนอยู่บ้าง ที่อาจจะทำให้เกมนี้ไม่เป็นอย่างที่หลายคนคาดกัน
ใช่เลยครับ มันเหมือนเป็นบททดสอบที่คลาสสิกมากนะ คือทุกอย่างบนหน้ากระดาษนี่ชี้ไปทางเดียวหมดเลย
อืม
ทั้งอันดับฟอร์มสถิติ แต่ในรายละเอียดเนี่ย มันมีอะไรให้เราคุยกันเยอะมากครับ
งั้นเรามาเริ่มที่ฝั่งอาร์เซนอลกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ สถานการณ์ตอนนี้คือพวกเขานำแมนซิตี้อยู่ 4 คะแนน
ครับ
ซึ่งก็ดูเหมือนจะดีนะคะ แต่เกมล่าสุดดันไปสะดุดเสมอเบรนท์ฟอร์ดมา 1-1 อันนี้มันส่งผลทางใจมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้โห ผมว่ามันส่งผลมหาศาลเลยนะ คือการเสมอเบรนท์ฟอร์ดน่ะมันเกิดขึ้นได้ครับ
ค่ะ
แต่ประเด็นคือมันดันไปเกิดขึ้นในสัปดาห์เดียวกับที่แมนซิตี้กลับมาชนะพอดีเป๊ะ
โอ้จังหวะมันไม่ได้เลย
ใช่ครับ จากที่เคยรู้สึกว่ามีช่องว่างให้หายใจนิดหน่อย มันกลายเป็นว่าตอนนี้ทุกเกมคือเกมที่พลาดไม่ได้อีกแล้ว
ความกดดันคูณ 2 เลย
ถูกต้องครับ เกมกับวูฟเนี่ย จากที่อาจจะเคยมองว่าเป็นเกมที่พอจะหมุนเวียนผู้เล่นได้ กลายเป็นเกมที่ต้องชนะสถานเดียวเลย เพื่อเรียกโมเมนตัมกลับมา
แต่เหมือนพวกเขาก็เรียกความมั่นใจกลับมาได้เร็วเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากลางสัปดาห์ก็เพิ่งถล่มวีแกนใน FA คัพไป 4-0
ครับ
ซึ่งในข้อมูลที่เราได้มา มีประเด็นหนึ่งที่ดิฉันว่าน่าสนใจมากๆ คือ การที่อาร์เตต้าทดลองขยับบุกาโยซากาเข้ามาเล่นตรงกลางมากขึ้น
ใช่เลย
อันนี้มันเป็นแค่การลองทีมในเกมบอลถ้วย หรือว่ามันมีนัยยะอะไรที่ลึกกว่านั้นคะ
นี่แหละครับ คือประเด็นที่น่าคุยที่สุดแล้ว ผมไม่คิดว่ามันเป็นการลองทีมเล่นๆนะแต่มันคือการที่อาร์เตต้ากำลังหาแผน 2 อย่างจริงจังเลย คือตอนนี้ทุกทีมรู้แล้วว่าเกมรุกของอาร์เซนอลเนี่ย จุดเด่นคือริมเส้น
ค่ะ
อันตรายมาก
อันตรายมาก
ดังนั้นหลาย ๆ ทีมก็จะมาเน้นแพ็กเกมรับด้านข้าง เพื่อหยุดการทดลองเอาซาก้า ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมเข้ามาเล่นตรงกลางเนี่ย
ค่ะ
มันคือการส่งสัญญาณว่าโอเค ถ้าพวกคุณจะมาอุดริมเส้น ฉันก็จะเจาะพวกคุณจากตรงกลางแทน
โอ้โห เป็นการมองข้ามช็อตไปแล้ว
ใช่ครับ คือเขาคิดเผื่อไปอีก 2-3 เกมข้างหน้าแล้ว ไม่ใช่แค่คิดถึงเกมตรงหน้าอย่างเดียว
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ ทีนี้พออาร์เซนอลกำลังวางแผนลุ้นแชมป์กันอย่างแยบยลตัดภาพมาที่วูฟส์สถานการณ์นี่ตรงกันข้ามเลย
ตรงกันข้ามแบบสุด ๆ เลยครับ
ข้อมูลบอกว่าตอนนี้รั้งบ๊วยมีแค่ 9 แต้ม ห่างโซนปลอดภัย 16 แต้ม พูดกันตรงๆ ก็คือโอกาสรอดมันน้อยมากๆ
ริบหรี่มั้งครับ
ทีมที่อยู่ในภาวะแบบนี้สภาพจิตใจมันจะเป็นยังไงคะ
มันมีสองด้านครับ ด้านหนึ่งคือความสิ้นหวัง แต่ในอีกด้านหนึ่งที่อันตรายกว่าสำหรับคู่แข่งนะ
ค่ะ
คือภาวะที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
อ๋อ
ความกดดันจากการต้องเล่นเพื่อรักษาอันดับมันหายไปหมดแล้ว เหลือแค่การเล่นเพื่อศักดิ์ศรีเพื่อแฟนบอลในบ้าน
อืม จริงด้วยค่ะ
ทีมแบบนี้บางทีน่ากลัวกว่าทีมที่กำลังลุ้นหนีตกชั้นแบบมีแต้มให้ลุ้นซะอีก เพราะพวกเขาเล่นได้แบบปลดปล่อยเต็มที่เลย
ประเด็นเรื่องไม่มีอะไรจะเสียของวูฟนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ พอมาเจอกับอาร์เซนอลที่พลาดไม่ได้เลย
ครับ
เนี่ยแหละค่ะที่มันนำเรามาสู่ปมใหญ่ที่สุดของเกมนี้เลย นั่นคือการตัดสินใจของอาร์เตต้า
ใช่
เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้พวกเขามีเกมใหญ่ North London Derby ที่ต้องไปเยือนสเปอร์สรออยู่
เกมใหญ่มาก
แล้วที่มันพีคกว่านั้นคือสเปอร์สเพิ่งได้อีกอร์ทรูเดอร์มาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วย เกมนั้นเลยยิ่งคาดเดายากเข้าไปใหญ่เลย
มันคือภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกของจริงเลยครับ คือเกมกับ Wolves ก็สำคัญเพราะต้องการ 3 แต้มเพื่อหนีซิตี้
ค่ะ
แต่เกมกับสเปอร์สมันสำคัญทั้งในแง่ของศักดิ์ศรีแล้วก็คะแนน แถมยังเป็นการเจอกับผู้จัดการทีมคนใหม่ ที่ไม่มีใครรู้ว่าจะมาไม้ไหนอีก
แล้วถ้าเป็นคุณจะทำยังไงคะ
โห คำถามยากเลย ถ้าเป็นอาร์เตต้านะจะจัดเต็มเพื่อเอา 3 แต้มจากวูฟให้ชัวร์ก่อน และไปลุ้นให้นักเตะฟิตทันเกมดาร์บี้ หรือจะพักตัวหลักเพื่อเก็บไว้บดกับสเปอร์ส แต่ก็เสี่ยงทำแต้มหล่นเกมนี้
อืม
นี่คือการตัดสินใจที่อาจจะส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ทั้งฤดูกาลได้เลยนะ
แล้วการตัดสินใจนี้มันยิ่งยากขึ้นไปอีกเมื่อเราดูสภาพความพร้อมของผู้เล่นนะคะ คือมันมีตัวเจ็บเยอะเหมือนกัน
ครับ
โดยเฉพาะอาร์เซนอลที่จะไม่มีมิเกลมาริโนกับไคฮาเวิร์ตซ์แน่นอนแล้ว
ครับ
แต่ตัวที่ฉันเห็นแล้วใจหายวาบเลยคือมาตินโอเดกาที่ต้องรอเช็คความฟิต
โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่
การไม่มีโอเดกานี่มันเปลี่ยนโฉมหน้าเกมรุกของอาร์เซนอลไปขนาดไหนคะ
เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ โอเดการ์ดไม่ใช่แค่กัปตันทีมนะ แต่เขาคือสมองของทีม
อืม
คือคนที่คอยกำหนดจังหวะเกมรุก สร้างสรรค์โอกาส การไม่มีเขาในสนามมันเหมือนวงออเคสตราที่ขาด conductor ไปเลย
โห เห็นภาพเลยค่ะ
และนี่แหละครับที่มันไปเชื่อมโยงกับเรื่องที่เราคุยกันก่อนหน้านี้
เรื่องซาก้า
ใช่เลยครับ เรื่องการทดลองใช้ซาก้าในตำแหน่งกลางรุก
อ๋อ มันคือแผนสำรองในกรณีที่โอเดกาดลงไม่ได้นี่เอง
มีความเป็นไปได้สูงมากครับว่าการทดลองนั้นไม่ใช่แค่การลองเฉยๆ แต่มันคือแผนฉุกเฉินของอาร์เตต้าสำหรับสถานการณ์แบบนี้เลย
ค่ะ
คือถ้าโอเดการ์ดไม่พร้อม ระบบ 4-3-3 อาจจะเปลี่ยนเป็น 4-2-3-1 และดันซาก้ามายืนเป็น playmaker เบอร์ 10 แทน
ซึ่งมันก็น่าสนใจนะคะ
น่าสนใจครับ แต่คำถามคือ การที่คุณย้ายปีกที่อันตรายที่สุดของคุณออกจากตำแหน่งถนัด เพื่อไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพโดยรวมของทีมหรือเปล่า
นั่นสิคะ
นี่คืออีกหนึ่งการเดิมพันของอาร์เตต้า แต่ยังดีที่พวกเขายังมีข่าวดีอยู่บ้าง
อะไรเหรอคะ
คือการได้วิลเลียมซาลิบาปราการหลังคนสำคัญหายป่วยกลับมาคุมแนวรับได้ มันก็ยังช่วยให้หลังบ้านอุ่นใจขึ้นมาได้ประหนึ่ง
ส่วนทางฝั่งวูฟก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะ จะขาดทั้งวางฮีชาน ตัวความหวังในเกมรุก
ครับ
แล้วก็โตตี้โกเมสในแนวรับ การขาดสองคนนี้ไปส่งผลเยอะไหมคะสำหรับทีมที่กำลังแย่อยู่แล้ว
เยอะมากครับ โดยเฉพาะวังฮีชานเขาเป็นผู้เล่นไม่กี่คนในทีมวูฟที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ด้วยตัวเอง
อืม
การขาดเข้าไปทำให้เกมสวนกลับของวูฟส์น่ากลัวน้อยลงไปเยอะเลย มันยิ่งทำให้แผนการเล่นของพวกเขาชัดเจนขึ้นไปอีกว่า คงจะมาเน้นตั้งรับลึก แล้วรอปาฏิหาริย์อย่างเดียวเลย
โอเคค่ะ พอเราพูดถึงแท็กติกและสภาพทีมกันไปแล้ว มีอีกอย่างที่ดิฉันไปเจอในข้อมูลมาแล้วแบบ ไม่น่าเชื่อเลย
อะไรครับ
คือสถิติการเจอกันของสองทีมนี้ แหล่งข่าวบอกว่าอาร์เซนอลเอาชนะวูฟส์ได้ตลอดในการเจอกัน 9 นัดหลังสุดในลีก
โอ้โห
9 นัดรวดเลยนะคะ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะกับสถิติแบบนี้
ถ้ามองเผินๆ มันก็บอกว่าอาร์เซนอลข่มมิดเลย คุณภาพทีมมันต่างกันชัดเจนมาตลอดเกือบทศวรรษ
ค่ะ
แต่ในทางจิตวิทยาผมว่าสถิติแบบนี้มันเป็นเหมือนกับดักนะ
กับดักยังไงคะ
สำหรับฝั่งอาร์เซนอลมันสร้างความเสี่ยงที่จะเกิดความชะล่าใจได้ง่าย ๆ แบบว่ายังไงก็ชนะ
อ๋อ
ส่วนสำหรับฝั่งวูฟเนี่ยผมว่ามันกลายเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีเลยนะ
จริงด้วย
ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการได้เป็นทีมที่หยุดสถิติอันน่าอัปยศนี้ลงให้ได้ในบ้านตัวเอง ต่อหน้าแฟนบอลมันคือเชื้อไฟชั้นดีเลยแหละครับ
แถมยังมีอีกสถิติหนึ่งที่น่าสนใจด้วยนะคะ คืออาร์เซนอลยิงประตูได้ทุกครั้งที่ไปเยือนวูฟส์9นัดหลังสุดด้วย
โอ้โห ยิ่งตอกย้ำไปอีกว่าเกมรับของวูฟจะต้องเจองานที่หนักหนาสาหัสจริง
ท่ามกลางสถานการณ์ที่กดดันของทั้งสองทีมแบบนี้ แหล่งข่าวก็ชี้ไปที่ผู้เล่นที่น่าจับตามองอยู่2คนค่ะ
ๆ ครับ
เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านวูฟก่อนเลย น่าแปลกใจเหมือนกันที่เขาไม่ได้ชี้ไปที่ผู้เล่นประสบการณ์สูง แต่เป็นกองกลางดาวรุ่งอายุแค่ 18 ปี ชื่อมาเตวุสมาเน่
อืม
การที่ทีมที่กำลังหนีตายต้องมาฝากความหวังไว้กับเด็กอายุ 18 นี่มัน
มันคือการวัดใจเลยครับ แต่บางครั้งในสถานการณ์ที่ทีมย่ำแย่จนหาทางออกไม่เจอ การเกิดขึ้นของดาวรุ่งที่เล่นฟุตบอลแบบไม่กลัวอะไรเลย อาจจะเป็นแสงสว่างเดียวของทีมก็ได้นะ
ค่ะ
การที่เขามีส่วนร่วมกับประตูไปแล้ว 3 ครั้งในฤดูกาลนี้ มันบอกว่าเด็กคนนี้มีของ และการได้เล่นโดยไม่มีความกดดันอะไรให้แบก มันอาจจะทำให้เขาโชว์ฟอร์มได้ดีเกินคาดก็ได้
ส่วนฝั่งอาร์เซนอลคนที่ถูกจับตามองคือโนนี่มาดูเอเก้ปีกที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงสุด
ครับ คนนี้ฟอร์มดีจริง ๆ
ๆ ยิงประตูในเกมเยือนมา2นัดติดแล้ว การที่แหล่งข่าวเลือกมาดูเอเก้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเกมรุกของอาร์เซนอลตอนนี้ไหมคะ
มันบอกเราว่าเกมรุกของอาร์เซนอลในตอนนี้มันอันตรายรอบทิศทางแล้วครับ คือมันไม่ใช่ยุคที่ต้องพึ่งพานักเตะแค่คนสองคนอีกต่อไปแล้ว คู่แข่งจะมาพะวงแค่ซาก้าอย่างเดียวไม่ได้แล้ว เพราะคุณยังมีมาดูเอเก้ มีทอสซ่า หรือแม้แต่กองหน้าอย่างวิกเตอร์เคียวเคเรส ที่พร้อมจะสร้างความแตกต่างได้ตลอดเวลา
ทำให้การวางแผนรับมือยากขึ้นไปอีก
ใช่ครับ ปวดหัวมากสำหรับคู่แข่งเลย
พอเอาข้อมูลทั้งหมดมาประกอบกันทั้งฟอร์ม สถิติ สภาพทีม ทีนี้มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอยค่ะ
ครับผม
คือการคาดการณ์ 11 ตัวจริง และผลการแข่งขัน แผนการเล่นของ Wolves นี่ดูเหมือนจะคาดเดาไม่ยากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้งสองแหล่งข่าวเห็นตรงกันเลยว่า Wolves น่าจะมาในระบบหลัง 3 ไม่ว่าจะเป็น 3-5-2 หรือ 3-4-1-2
เพื่อเน้นรับให้แน่น
ถูกต้องครับ เน้นแพ็กเกมรับในบ้านให้แน่นที่สุด แล้วใช้มานี่เป็นตัวสร้างสรรค์เกมในจังหวะสวนกลับ ซึ่งก็เป็นแท็กติกที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้ว
แต่ความเห็นที่แตกต่างกันอย่างน่าสนใจ มันอยู่ที่การคาดการณ์แผนของอาร์เซนอลนี่แหละค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะตำแหน่งของซากา ที่แหล่งข่าวหนึ่งมองว่าจะยังเล่นระบบ 4-3-3 เหมือนเดิม แต่อีกแหล่งหนึ่งมองว่าอาจจะปรับเป็น 4-2-3-1
แล้วขยับซากามาเล่นตรงกลางอย่างที่เราคุยกันไป
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับตัวแปรเดียวเลยคือโอเดกาดจะฟิตทันหรือไม่ ถ้าเขาลงไม่ได้เราน่าจะได้เห็นระบบ 4-2-3-1 และซาก้าในบทบาท playmaker แน่นอน ซึ่งมันจะเป็นการทดสอบกึ่งของอาร์เตต้าครั้งสำคัญเลยว่า จะสามารถปรับเปลี่ยนแท็กติกเฉพาะหน้าได้ดีแค่ไหน
แล้วแนวโน้มของเกมล่ะคะ วูฟคงมาโจทย์รถบัสหน้าประตูแน่ๆ
แน่นอนครับ พวกเขาจะพยายามทำให้เกมมันน่าอึดอัดที่สุดสำหรับอาร์เซนอล
พยายามยื้อให้นานที่สุด
ใช่ครับ ยื้อผลเสมอให้นานที่สุด เหมือนที่เบรนท์ฟอร์ดเคยทำได้สำเร็จ แต่ด้วยแรงจูงใจในการลุ้นแชมป์และคุณภาพผู้เล่นที่เหนือกว่า ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะบุกกระหน่ำตั้งแต่ต้นเกม คำถามสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าอาร์เซนอลจะยิงได้ไหม แต่อยู่ที่ว่าจะยิงประตูแรกได้เร็วแค่ไหนต่างหาก
อ๋อ
ยิ่งยิงได้เร็ว เกมก็จะยิ่งเปิดและเข้าทางพวกเขาง่ายขึ้น แต่ถ้าผ่านไป 60-70 นาทีแล้วยัง 0-0 อยู่
ความกดดันมาเต็ม
ความกดดันมหาศาลจะเริ่มถาโถมเข้าใส่นักเตะอาร์เซนอลทันทีเลยครับ
และสุดท้ายบทสรุปที่ทั้งสองแหล่งข่าวฟันธงตรงกันเป๊ะเลยก็คืออาร์เซนอลจะบุกมาชนะไปได้ค่ะ
ครับ
The Score ที่คาดการไว้คือ 3-0 และ 3-1 ซึ่งก็ดูจะสอดคล้องกับข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมด
ใช่ครับ ถ้ามองจากข้อมูลทั้งหมด มันก็เป็นผลการแข่งขันที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้ว คุณภาพทีมมันต่างกันเกินไป แต่ฟุตบอลมันก็ไม่ได้ตัดสินกันแค่บนหน้ากระดาษเสมอไปนะ
ถ้างั้นเรามาสรุปกันอีกทีนะคะ โดยรวมแล้วเกมนี้อาร์เซนอลมาในสถานะที่ต้องชนะเท่านั้น
สถานเดียวเลย
เพื่อรักษาโมเมนตัมในการลุ้นแชมป์ขณะที่วูฟก็เหมือนนักมวยที่โดนต้อนเข้ามุม ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ครับ
ข้อมูลทุกอย่างชี้ไปที่ชัยชนะของทีมเยือน แต่ก็มีตัวแปรซ่อนอยู่เยอะเหมือนกัน
ถูกต้องครับ ตัวแปรสำคัญที่สุดคือการตัดสินใจจัดทีมของอาร์เตต้าว่าจะมองเกมนี้กับเกมดาร์บี้แมตช์อย่างไร และประสิทธิภาพในการเจาะเกมรับของวูฟส์
ค่ะ
แต่ก่อนจะจบกันไป ผมอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้อย่างหนึ่งครับ
เชิญเลยค่ะ
คือเราคุยกันเรื่องสถิติและแท็กติกกันมาเยอะมาก แต่สุดท้ายแล้วเกมฟุตบอลมันมักจะถูกตัดสินด้วยเรื่องของสภาพจิตใจ และความกดดันที่มองไม่เห็น
อืม น่าสนใจค่ะ
คำถามที่ผมอยากให้ลองคิดตามก็คือ ระหว่างความกดดันของการไล่ล่าแชมป์ประวัติศาสตร์ ที่รู้ดีว่าพลาดแม้แต่ก้าวเดียวอาจหมายถึงการสูญเสียทุกอย่างไป
ค่ะ
กับความกดดันของการลงเล่นเพื่อความอยู่รอด แบบไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว ความกดดันแบบไหนมันหนักหน่วงกว่ากัน
น่าคิดนะคะ
และมันจะสามารถเปลี่ยนผลการแข่งขัน ที่ดูเหมือนจะขาดลอยนี้ ให้กลายเป็นเรื่องน่าประหลาดใจได้หรือไม่คำตอบของคำถามนี้แหละครับ คือสิ่งที่จะทำให้เกมนี้เป็นเกมที่น่าติดตามที่สุด